ปฏิเสธการดำเนินการเนี่ยถือว่าขัดพระบรมราชโองการไม่พอนะครับขัดต่อประชาชนที่ถวายฎีกาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจจุดนี้ก่อน ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยการถวายฎีกา จะไม่ใช่เรื่อง นะครับ นี่คือหัวใจสำคัญครับ อ่ะทีนี้เรามาว่ากันต่อดีกว่าครับ ยังไม่ได้พูดถึงเข้ารายการวันนี้สนทนาภาษาชานครับก็ต้องบอกว่ามีข่าวร้อนๆเยอะเลยทีเดียวอย่างปิยบุตรไปหนึ่งข่าวแล้วยังจะมีข่าวอื่นๆอีกไหมมีในเรื่องของฐานทัพเรือที่พังงาครับ ก็เป็นการเจรจากันไม่รู้ว่าใครเป็นคนยื่นข้อเสนอเนาะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยื่นข้อเสนอแต่ผมมองว่าถ้าเป็นการเจรจาทางการทูต หรือว่าทางการเมืองเนี่ย รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเขาต้องการฐานทัพเรืออยู่แล้วแม้แต่สัตหีบฐานทัพเรือมาสัตหีบเขาก็ต้องการนะ อู่ตะเภาเขาก็ต้องการนะหรือแม้แต่ฐานทัพเรือพังงาเขาก็ต้องการเพราะว่าอีกไม่นานเขาจะประกาศสงครามโลกครั้งที่3แล้วที่สำคัญคือเขาต้องการล่นหมุดเขตแดนบนบกของเรา เพื่อที่จะไปยื่นเลื่อนหมุดบนทะเลของเราด้วยโดยให้กัมพูชากับไทยเนี่ยร่วมมือกันในการเลื่อนหมุดนั้นเพื่อนำไปสู่การให้เกาะกูดเป็นสัมปทานของกัมพูชา เพราะจะได้ผลประโยชน์เอาน้ำมันไปแลกเขาแล้วเอาฐานทัพเรือสหรัฐเนี่ยไปตั้งอยู่ที่นั่น ถ้าทำได้ประเทศไทยก็จะ มีน่านน้ำที่สั้นลงและถ้าเกิดเหตุสงครามกันเนี่ยกัมพูชาจะได้เปรียบเมื่อยุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยลงไปที่กัมพูชาเรียบร้อยแล้ว เพราะตอนนี้ฐานทัพเรือของจีนเขาก็ทำทิ้งไว้ให้กัมพูชาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะได้2ประสานเลย คุมน่านน้ำแถวเวียดนามเขาก็คุมได้คุมน่านน้ำอ่าวไทยที่คุมไทยก็ทำได้ ดังนั้นเนี่ยเขาแทบไม่ต้องไปใช้ไอการขุดลอกคูคลองอะไรของเขาเลยนะเขาใช้ตรงนี้แหละ ที่จะทำให้เขาได้ทั้งเงินได้ทั้งอำนาจต่อรองซึ่งต่อไปก็จะเป็นมหาอำนาจแทนไทยนะครับแต่เป็นมหาอำนาจแบบใดก็เป็นอำนาจแบบที่ประชาชนของเขาเป็นแรงงานต่อไป ส่วนชนชั้นนำก็จะคุมอำนาจเรื่องของธุรกิจไปยาวๆ เพราะฉะนั้นนะถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็ต้องศึกษาดูครับว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ายุทธศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญเพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่น่านน้ำเนี่ย เขาสามารถติดต่อไปได้ทั่วโดยเฉพาะพังงานะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรายอมหรือเปล่าล่ะเพราะว่าการจะยอมได้ต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นคนเจรจาใช่ไหมครับแต่ปัญหาก็คือว่ารัฐบาลนั้นกลัวท่านนายกไม่มีตำแหน่งก็เลยรีบกลับบังคมทูลรายงานตั้งคณะรัฐมนตรี2นะแพทองธาร2ขึ้นมา ปัญหาก็คือตัวเองสะดุดขาตัวเองครับ เจรจาอะไรตอนนี้เจรจาไม่ได้แน่แล้วพอเกิดว่าถ้าเกิดเรามีการถวายฎีกา ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องนี้ว่ามีการขัดพระบรมราชโองการของทักษิณชินวัตรและนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้การสนับสนุนการผิดพระบรมราชโองการนั้นหรือขัดต่อพระบรมราชโองการนั้น ก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่ามีนักวิชาการรวมตัวกันถวายฎีกาเรื่องนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่พระองค์ท่านจะใช้พระราชวินิจฉัยเพื่อหากลไกทางกฎหมายหรือช่องทางทางกฎหมายในการเจรจากับรัฐบาลก็สามารถทำได้นะครับเพราะท่านก็เหมือนประชาชนคนหนึ่งเหมือนกับเรานี่แหละแต่เป็น ประมุขของเราอีกทีหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ไม่สามารถจะไปแทรกแซงรัฐบาลได้ ขอบคุณครับ ท่านก็ไม่สามารถแทรกแซงรัฐบาลได้แต่การเอาข้อกฎหมายเอาข้อเท็จจริงมาคุยกับรัฐบาลเนี่ยทำได้โดยตำแหน่งพระองค์ท่านเนี่ยเป็นที่ปรึกษาสูงสุดของรัฐบาลทุกรัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปขอคำปรึกษาพระราชวินิจฉัยของพระองค์ท่านเนี่ยพระองค์ท่านก็เป็นที่ปรึกษากับทุกรัฐบาลอยู่แล้วแล้วทำไมจะไปกลัวทำไมในการระคายเคืองเบื้องยุคลบาทและที่ด่าเจ้าเนี่ยไอ้ไม่ปกป้องเจ้านี่ไม่ระคายเคือง จะไปนิรโทษกรรมมาตรา112ไปนิรโทษกรรม คดีการเมืองถามเลยว่าคดีการเมืองทำไมต้องนิรโทษกรรม ทำไมถึงเป็นคดียกเว้น อันนี้คือความเท่าเทียมของพวกนักประชาธิปไตยของพวกปลุกม็อบหรือเปล่า ถึงไม่เห็นออกมาพูดเลยว่าฉันไม่ต้องการนิรโทษกรรมฉันจะออกไปต่อต้านนิรโทษกรรมไม่มีครับ มีแต่ออกไปอะไรเรียกร้องประสาทแต่ไม่เคยเรียกร้องการนิรโทษกรรมว่าห้ามนิรโทษกรรมณวันนี้ยังไม่เห็นม็อบนั้นเลยนะ ถ้ามีม็อบสักครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วนิรโทษกรรมไม่เอาไม่ว่าจะนิรโทษกรรมการเมืองก็ไม่เอา เพราะวันนี้เราต้องยอมรับว่าย้อนเวลากลับไปสิ่งที่ม็อบควรจะเรียกร้องคือพรบ ชุมนุมประท้วงเพื่อก่อให้เกิดกลไกระหว่างกันและกันผู้ชุมนุมก็สามารถเลือกรูปแบบที่เหมาะสม ภาครัฐก็สามารถจัดเจ้าหน้าที่มาคุ้มครองรักษาความปลอดภัยถ้าเกิดไม่สามารถรักษาความปลอดภัยได้เจ้าหน้าที่ต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ดำเนินการเรื่องคดีความเรื่องค่าเสียหายทั้งหมดต้องมาชดเชยชดใช้ รัฐจ่ายให้แต่ไปเรียกเก็บกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดในคณะนั้นคณะรัฐมนตรีต่างๆเหล่านี้หรือเจ้าหน้าที่ก็ตาม ร่วมกันแชร์ออก ไม่งั้นและภาครัฐก็แย่นะครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าคิดครับ ดูซิว่ายังไงกันนะ จะได้อยู่ รู้สึกว่า เราจะไม่ค่อยรอซะเลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันกับข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้ก่อนว่าข่าวจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องนี้แล้วมีอะไรอีกนะครับ จริงๆตอนนี้ก็มีข่าวเรื่องสีกงสีกาเยอะนะเนาะจริงๆอยากจะพูดเหมือนกันเพราะนั่นคือขบวนการฟอกเงินเราไปตีความหมายว่าสีกาล่าแต้มไม่ใช่ฮะเป็นขบวนการฟอกเงินวัดน่ะเจ้าหน้าที่วัดน่ะทั้งหมดรู้เห็นหมดจริงๆต้องสังคายนาเพราะว่าเจ้าอาวาสเองอ่ะถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆพระทุกรูปต่อไปควรจะเป็นเจ้าหน้าที่หมด แล้วก็ต้องมีมาตรฐานเลยว่าประเทศเราเนี่ยจะสมัครเจ้าหน้าที่ที่เป็นพระ เนี่ยได้กี่รูปคัดออกไปให้หมดไอ้ที่ไม่ได้มาตรฐานถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่แสวงหาเงินเดือนมาก็คือมีบาทเดียวก็อยู่ได้แล้วก็ต้องมีมาตรฐานตรวจสอบเลยรัฐต้องมีอำนาจในการจัดการกับพระนะ ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้จริงๆผมว่าเรียกว่า อยู่ติดเลยแหละ แต่ถ้าใครรู้ประวัติจริงๆแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่าสุดยอดก็มีน้าสาวแม่ผมจะรู้เรื่องพวกนี้นะ อย่างนี้ก็คือถามว่าผมก็สัญญากับแม่แล้วเรื่องนี้เราจะไม่คุย ในที่สาธารณะหรือกับใครทั้งสิ้นแต่เรารู้ว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงนะไม่ว่าจะเป็นขบวนการฟอกเงินขบวนการชุบตัวนะฟอกตัวฟอกเงินเอาเด็กมาเด็กกำพร้าเด็กที่มีปัญหานะเข้าสังกัดเสร็จแล้วส่งไปบวช เนี่ยวัดดังๆต่างๆเหล่านี้มีเครือข่ายทั้งนั้นนะ ในชนบทก็มีในกรุงเทพก็มีนะเพียงแต่ว่ากรมน.ไม่เคยไปตรวจกรมน.ไม่เคยฟังเสียงของประชาชน เท่านั้นเองนะกรมน.เก่งทุกเรื่อง นะแต่ไม่เก่งจริง เป็นคนที่ไม่เก่งจริงจะไปอยู่กรมน.หมด นึกถึงพี่บอยเนาะ ผมพูดชื่อไม่ได้ไปแล้ว เป็นรุ่นพี่ผมเองอยู่กรมน.เหมือนกันท่านเป็นทหารอากาศ เดี๋ยวคงพูดไปคงรู้กันอีกอะ ไปแกวะพี่เขาทำไมเนี่ย <laughs> จริงๆก็อยากคุยเป็นการส่วนตัวพี่เขานะ แต่ว่าเงินพี่เขาไม่ค่อยว่าง ถ้าพูดชื่อไปรู้กันหมดแหละสำหรับในวงการกรมน.นะ แต่ถามว่า คนในกรมน.ก็ไม่ใช่ว่าคนคนเดียวที่ผมรู้จักมีเยอะนะเป็นการส่วนตัวก็มี เป็น เรียกว่าโตๆตามๆกันมาก็เยอะ แต่พูดกันตรงๆกรมน.ไม่มีความสามารถอะไรในเรื่องความมั่นคงแห่งชาตินะสมช.ก็ไม่มีประสิทธิภาพใดในเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติ ไม่มี มีแต่ประชาชนนี่แหละคือความมั่นคงหลัก กับสถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละที่จะต้องเกื้อกูลอุปถัมภ์กัน เราไม่ต้องไปหวังพึ่งหน่วยงานภาครัฐสมช.สภาความมั่นคงแห่งชาติก็ไม่ต้องพึ่งกรมน.ก็ไม่ต้องพึ่งนะพวกนี้อาจจะฉวยโอกาสในการเข้ามามีอำนาจผ่านกับประตูการรัฐประหารมากกว่า นะสุดท้ายก็ได้ตำแหน่งกันไป เป็นกรรมาธิการอนุกรรมาธิการหรือไม่ก็เป็นเรื่องของตำแหน่งสำคัญทางการเมืองไป ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ สิ่งที่ถูกต้องคือ คุณจะต้อง รู้จักคำว่ามวลชนสัมพันธ์ เหมือนกับที่ป๋าเปรมเคยทำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจจุดนี้จบนะ เราต้องเข้าใจจุดนี้ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องนี้กันดีกว่าข่าวร้อนจริงๆประเด็นร้อนในวงการสงฆ์มีข่าวเกี่ยวข้องกับสีกานะประมาณนั้นแต่ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้มันเป็นขบวนการมันไม่ใช่บุคคลล่าแต้ม คือคุณเข้าใจไหมว่า จะมีสำนักสำนักหนึ่ง ที่จะต้องมีตัวอีเตไว้นะก็เหมือนกับสำนักโคมเขียวโคมขาวโคมแดงพวกนั้นนะ ต้องมีตัวอีเตไว้ถ้าเกิดว่าเจ้าคุณต่างๆเนี่ยไต่เต้าขึ้นมาแรกๆก็จะเป็นพวกเด็กเอ็นต่างๆก็ได้ไป แต่พอโตขึ้นเรื่อยๆขึ้นเขาจะต้องให้เวลที่สูงเพราะฉะนั้นต้องเป็นดาวเป็นเดือนสุดๆดังนั้นน่ะคนนี้คือดาวคือเดือนของ คือดาวคือเดือนในขบวนการฟอกเงินที่จะให้เลย พระคุณท่าน มอบของสมนาคุณให้ ได้ของสมนาคุณเนี่ย ทุกท่านได้ของสมนาคุณคนเดียวกันเลยเพราะนั่นคือตัวอีเต นะส่วนในการแบล็กเมลถ้าไม่แบล็กเมลก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวท่านจะไม่ฟอกเงินต่อ เพราะนั้นใครที่ กลัว ก็ นั่นแหละมีความสุขบนความทุกข์ของตัวเองเพราะต้องอกสั่นขวัญแขวนไม่ทำตามก็อาจจะ ตุย ถ้าทำตามไปเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ปัญหาก็เกิดเพราะ ไม่ได้ทำและครั้งแรกแต่ทำมานานแล้วตั้งแต่หนุ่มๆแล้วเป็นขบวนการ ที่ผมพูดได้เพราะผมอยู่ในขบวนการนั้นหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ก็เหมือนจะใช่นะอันนี้ผมยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในขบวนการก็จริงแต่ก็คล้ายๆเกือบจะเข้าไปอยู่ในขบวนการนะเห็นตั้งแต่เด็กนะ รู้ตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์นะ อันนี้คือขบวนการแรกคือการฟอกเงินในวงการพระ ซึ่งที่เกิดเรื่องผมถึงพูดได้เนาะพวกท่านก็เห็นมุมเดียวกับผมแล้วล่ะน่าจะไปทิศทางเดียวกันแล้วแต่ก่อนเดี๋ยวจะหาว่ามาก่อนการอีกนะไปใส่ร้ายพระท่าน อันนี้คือการฟอกเงิน ต่อมาก็คือการฟอกตัวคนที่ทำผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นก็ไปฟอกตัวที่วัด เป็นเครือข่ายอาชญากรเหมือนกันเยอะนะกระทำความผิดซ้ำๆซากๆโดยใช้จีวรบังหน้าก็เยอะต่อมาขบวนการทางการเมือง อันนี้เข้าไปอยู่ในวัดเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ทางสำนักสงฆ์ไม่ใช่ทางสำนักพระพุทธเขาก็น่าจะรู้เห็นเป็นใจด้วยเพราะไม่มีการตรวจสอบใดๆนะต้องสังคายนาเยอะครับเพราะว่าที่นี่แหละคือตัวบ่มเพาะเซาะแซะกัดก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ที่นี่ครับ โดยเฉพาะการโจมตีรัชกาลที่4รามมาถึงรัชกาลปัจจุบัน เขาเอารัชกาลที่4เป็นตัวตั้งในการสร้างนะครับเรียกได้ว่าสตอรี่ในการโจมตีในเครือข่ายของพระ ซึ่งอันเนี้ย เขาก็รู้กันทั่วทุ่งในวงการสงฆ์อะวงการอยู่ในวงการพระพุทธเนี่ยรู้กันหมดแต่ไม่ทำอะไรเลยนะ ผมเองก็เห็นกับตัวกับตาก็มีเยอะแยะนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะรู้อิทธิพลเยอะ ประชาชนที่สนับสนุนให้การห้อมล้อม จบสิครับท่าน อันนั้นคือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาแก้ไขปัญหาแค่ปลายเหตุไม่ได้หรอกครับคดีก่อนหน้าเป็นไงสล็อตนั่นก็เหมือนกัน พอได้การฟอกเงินแล้วให้เงินไปแล้วเป็นค่าตอบแทนแล้วเขาก็ต้องส่งของมาล่อไม่สีกาก็ต้องเป็นการพนันขันต่อก็ดูดเอาเงินคืนเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องมีแหล่งที่เอาเงินคืนดังนั้นน่ะสิ่งต่างๆนั้นเป็นการจ้างวานกันต่อๆไปเป็นขบวนการคิดคำนวณเปอร์เซ็นต์ของกำไรเรียบร้อยแล้วผลประโยชน์ได้อย่างไรเท่าไหร่ใครได้เท่าไหร่ ส่วนพระนั่นก็ เลี้ยงมาจนโตแล้วอะ ขุนมาจนโตแล้วก็ต้องทำงานให้คุ้ม นะไม่ใช่อยู่ๆจะมาเป็นมหาจะเป็นเจ้าอาวาสวัดดังได้ง่ายๆไม่ใช่ครับ มีเครือข่ายฆราวาสชั่วๆสนับสนุนมาตลอดอยู่แล้วครับมานานแล้วส่วนฆราวาสดีๆก็ซวยไปด้วยนะไปทำงานถวายชีวิตให้นะมันก็เหมือนกับด้อมแหละ ด้อมโง่ๆนะประมาณนั้นไม่ต่างกัน แล้ววิธีการคิดแบบนี้ก็คือวิธีการทำลายพระพุทธศาสนาไม่พอยังรามไปถึงการทำลายความมั่นคงแห่งรัฐอีกด้วยกรมนไปอยู่ไหนครับ สมชอยู่ไหนครับก็บอกแล้วไงประชาชนนี่คือความมั่นคงหลักของชาติไอ้พวกกินเงินตำแหน่งต่างๆมันก็ไม่ได้เสี่ยงเลยนี่มันได้ก็ได้ แต่ประชาชนเนี่ยหรือข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยคือ รากฐานสำคัญของประเทศในการปฏิวัติประชาชน นะ เราไม่ไปคาดหวังข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะพวกนั้นมันไม่มีทางปฏิวัติประชาชนกับเราหรอกมันไปทางไหนก็ได้เอ็นไปทางไหนก็ได้เหมือนคณะราษฎรข้าราชการระดับสูงมันก็เอ็นไปทางคณะราษฎรจัดการเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสร็จมันก็ไปอยู่คณะราษฎร แต่ข้าราชการชั้นผู้น้อยนี่สิเห็นไหม ในภาพยนตร์แอนิเมชันเห็นไหมเยอะแยะครับ นี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแก้ถูกจุดติดกระดุมถูกจุดเราจะต้องสังคายนาวงการสงฆ์ตั้งแต่ระบบการเงินนะพระไม่ควรถือเงินพระไม่ควรมีบัญชีการเงิน พระควรจะมีสวัสดิการ บวชได้มีสวัสดิการเวลาสึกหรืออาพาธแล้วจะเป็นต้องสึกไปหรือว่าต้องสึกไปช่วยเหลือพ่อแม่อย่างเงี้ยเราควรมีสวัสดิการให้ท่านนะก็เป็นเงินถุงเงินถังที่สวัสดิการเหมือนเงินบำเหน็จ บำนาญอย่างเงี้ยแหละ ให้ได้แต่ไม่ใช่ให้เงินเก็บจากไอ้พวกค่าสูหุ้ยค่าในหน้าการค้ามนุษย์ในวัดการค้าประเวณีในวัด การค้ายาเสพติดในวัดการค้าอาวุธผิดกฎหมายในวัด การฟอกเงินในวัด ไม่ควร ควรจะสังคายนาเลย บัญชีต่างๆมีการเดินเคลื่อนที่ปุ๊บจับสึก จบ แค่นั้นเองเพราะทุกคนจะมีสวัสดิการอยู่แล้วบวชได้กี่พรรษาพรรษาก็สวัสดิการตรงนั้นขอลาสิกขาออกไปก็ได้เงินเป็นบำเหน็จไปเป็นบำนาญไปก็จบ นะค่ารักษาพยาบาลก็ยาวไปอาจจะมีสวัสดิการถึงลูกด้วยก็ได้ถึงพ่อถึงแม่ก็ได้ยาวๆไป เพราะท่านเสียสละความสุขส่วนตัวแต่อันนี้มันคือการหลอกให้คนอื่นเข้าใจว่าท่านมีการสละ แต่ท่านก็ไม่ได้มีสละอะไรท่านก็มีความสุขอยู่ในวัด จุดนี้เราคุยกันตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่เคยไปถึงผลสำเร็จเพราะสมช.ก็ไม่ทำงานอะไรนี่กรมน.ก็ไม่ได้ทำงานอะไรนี่ ถ้าทำป่านนี้มันจะมาถึงปากผมเลยวันนี้ ก็นั่นคือข้อเท็จจริง ผมไม่ได้สบประมาทแต่คือข้อเท็จจริงที่ประชาชนทุกคนก็รู้อยู่ว่ามีกรมน.ไว้ทำไมมีสมช.ไว้ทำไมแต่ปัญหาต่างๆคนที่ประสบปัญหาจริงพูดไม่ได้ ถ้าไม่เกิดเรื่องผมก็ไม่กล้าพูดนะ ว่าขบวนการที่อยู่ในวัดนะแล้ววัดเนี่ยยังมีเครือข่ายมหาลัยสงฆ์อีก สามารถบ่มเพาะนิสิตนักศึกษารับปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีกันได้อีก สนุกสิครับบางคนก็มาเล่นการเมืองนึกถึงใครสักคนไหมคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ต้องนึกถึงท่านคนนี้ นี่คือสายบุญแต่ไม่รู้ว่าบุญจริงหรือไม่แล้วแต่คิดกันแต่ผมกำลังมองถึงตัวอย่างที่ผมนึกถึงนะประมาณนั้น พูดถึงปิยบุตร ขอบคุณครับปิยบุตรนี่ พูดกันตรงๆ ฟังแล้วรู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจเหมือนกัน ผมตั้งคำถามก่อนนักการเมืองขี้ขลาดหรือมึงขี้ขลาดที่เอาเด็กมาเป็นตัวประกันในคดีมาตรา112ปิยบุตรแสงกนกกุล ขอบคุณครับน้องแพร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุเรศที่สุด ที่มึงก็ไม่ได้กล้าหาญอะไรนักหนาแม้แต่จะขึ้นชกเวทีเพื่อการกุศลกับกูมึงยังไม่กล้าเลยยังไม่เห็นติดต่อมานี่ ก็แค่3นาทียกเดียว ไม่มีกติกา นะมีแต่เวลา เวลาหยุดเมื่อไหร่จบเมื่อนั้นแค่นั้นเอง เอาเงินเนี่ยจะได้ ให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาก็ใครจะมาเชียร์ใครก็ลงขันไปโอนเข้ามูลนิธิชัยพัฒนาเลยกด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 เข้าไปโอนเข้าไป แค่นั้นเอง แค่นั้นเองยากอะไรนี่3 นาทีต่อยกนะยกเดียวไม่ใช่แค่ยกเดียว3นาทีเนี่ยไม่ได้เยอะ ไม่มีกติกากัดหูก็ได้ จิ้มตาก็ได้ทุ่มก็ได้หักแขนหักขาก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวต่อบินเดี๋ยวบินประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า กันเรื่องของปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ย ไม่มีความกล้าหาญ แต่โลกภายนอกในนอกจาก TikTok คนยังเชียร์พรรคประชาชน เขาบอกว่าไม่เคยมีผลงานแต่ถ้าทำจริงน่าจะมีผลงาน ส่วนเสื้อแดงบอกโอ้ยก็ถูกกลั่นแกล้งไงเลยทำงานไม่ได้ นี่คือการเมืองโลกของความเป็นจริง โลกของความเป็นจริงจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราเวลาอยู่โลกของความเป็นจริงปั๊บเราก็ไม่กล้าพูดกันอย่างนี้ใช่ไหม เราไม่กล้าคุยกันอย่างนี้ใช่ไหม เวลาคนเขาพูดอะไรแต่ผมกล้า <laughs> วิทยากรมาเนี่ยพูดเรื่องส้มผมด่าแหลกเลยผมไม่สนก็มีหลายคนที่ทำแบบผมนะไม่ใช่ว่าผมคนเดียวมีหลายท่านที่กล้าหาญ แล้ววันนี้ข่าวดีครับในกรุงเทพมหานครมีคนไปชมภาพยนตร์ มีคนยืนเกินครึ่งของโรงหนัง ขอบคุณครับดีใจด้วยสำหรับคนกรุงเทพนะแต่คนจันทบุรียังนะเพราะว่าคนส่วนจะไม่ดูหนัง หลุดไปนี่จะมีแต่เด็กๆและเด็กๆก็จะไม่ยืนตรงด้วย มีแต่เราเนี่ยแหละยืนนะผมก็ยืนอยู่ด้วยดู Jurassic Park นะ Jurassic Park สนุก สนุกตรงที่เราไปดูวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ สวยนะไปดูคนเดียวนะครับอันนี้ยืนยันก่อนนะเพราะบังเอิญว่า รอโทรศัพท์ยังไม่มา ก็เลยตัดสินใจก่อนที่จะงุนง่านหงุดหงิดก็เลยเข้าไปดูภาพยนตร์นั้นก่อน ก็ไม่ผิดหวังนะ เพราะเราไปเที่ยวป่าแบบนั้นไม่ได้ <laughs> ใครจะไปได้ยุงกัด <laughs> ก็เลยดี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  นั่นแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาเราอาจจะตัดสินใจอยู่กับตัวเองหรือบีบตัวเองเนี่ยอยู่ในกรอบบ้างเพื่อไม่ให้ไปฟุ้งซ่านปัญหาการเมืองก็เยอะแล้วเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดี ลองทำดูแต่ไม่ดีไปเจอคนไม่ยืนนี่หงุดหงิดเหมือนกันแต่โชคดีผมยืนข้างหน้าไง คนข้างหลังผมไม่รู้เขาไม่ยืนนั่นแหละข้างๆเขาก็ไม่ยืน แต่ดีใจที่คนกรุงเทพยืน ขอบคุณคนกรุงเทพครับ เรื่องของนายกรัฐมนตรีทำให้ประเทศ พังทลายอันนี้กำลังเตรียมเขากำลังทยอยเตรียม ถวายฎีกากันครับไม่ต้องกังวล อ่ะทีนี้มาดูเรื่องส่วนตัวไปแล้วมาดูเรื่องส่วนรวมจะโดนด่าไหมเนี่ยคุยเรื่องส่วนตัวเนี่ย โอ้ยชีวิตฉัน ดีครับมีคนคอยเตือนสติดีกว่าไม่มีนะฮะ อ่ะต่อมาในเรื่องของมติปปช.กันบ้างนะครับตั้งองค์คณะไต่สวนแพทองธารปมคดีเจรจาวุนเซนครับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาทางการเมืองได้ไม่มากก็น้อยครับแต่เรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติครับ แผ่นดินไหวขนาด 5.2 ริกเตอร์ในเมียนมานะครับคนเชียงรายรับรู้แรงสั่นไหวแต่อย่างไรก็ตามครับยังไม่มีรายงานความเสียหายครับ สำหรับอุบัติเหตุครับสลด6ล้อเสียหลักพุ่งอัดเก๋งครับรถพังยับมีผู้เสียชีวิต2รายรวมถึงเด็กวัย10ขวบด้วยนะฮะเอ้ย10เดือนด้วยนะครับ10เดือนเองยังไม่ถึงขวบเลยนะ นึกถึงรถของผมเลยออกมาไม่ถึงปีเหมือนกันข่าวคันก่อนนะ อันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ทำไมถึงเกิดเรื่องสลดแบบนี้ แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขอะไร อันนี้เป็นเรื่องที่พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกเนาะ เป็นเรื่องที่น่าคิด นะครับ แต่ถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็บอกได้นะครับสำหรับเศรษฐกิจโลกคาดการณ์ว่าสหรัฐอเมริกานะครับเผยดัชนี CPI เดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น 2.6% นอกจากจะมีการเกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีของทรัมป์เรื่องนี้ขอขยายความครับภาษีทรัมป์ขอบคุณครับคุณตุ๊กตาคือภาษีทรัมป์เนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงที่เขาเจรจากันก่อนหน้าแล้วนะส่วนรัฐบาลไทยก็ใช้การเจรจานั้นเนี่ยส่งจดหมายรับไปว่ายอมรับข้อเสนอนี้แต่ขอให้ลดกำแพงภาษีได้หรือไม่ ซึ่งก็จะเป็นข้อเสนอแนะที่ดีนะ เพราะจริงๆแล้วรัฐบาลเพื่อไทยไม่มีทางความจงรักภักดีแน่นอนไม่มีแน่นอนนี่เชื่อโดยสุจริตเลยนะ เอาขึ้นกี่ศาลก็ได้ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่ารัฐบาลเพื่อไทยไม่มีความสุจริตต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แน่นอน นะครับ อย่าอ้างว่าการเจรจากำแพงภาษีทำไปเพื่อความจงรักภักดีที่จะไม่แก้ไขมาตรา 112 ที่จะไม่ให้ฐานทัพเรือพังงาแก่สหรัฐอเมริกาไม่เป็นไปไม่ได้ครับเพราะการเจรจาเหล่านี้เกิดขึ้นก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นดร.พอลเรื่องของอุยกูร์เรื่องของการปล่อยตัวนักโทษมาตรา 112 เรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 เรื่องของการคว่ำบาตรศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องนี้เจรจากันก่อนหน้าแล้วก่อนที่จะมีการเจรจาทางด้านเศรษฐกิจ ดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงครับที่อาจจะมีการต่อรองจากฝั่งไทย เสียด้วยซ้ำ ที่ต้องการสร้างเครดิตให้กับตัวเองและโยนบาปให้กับมาตรา 112 ว่าเป็นอุปสรรคในการเจรจาทางด้านเศรษฐกิจในเรื่องภาษีทรัมป์อันนี้มุมมองของผมนะจากข้อมูลหลายๆด้าน ทีนี้มาดูสงครามขีปนาวุธนะครับอิสราเอลตกใส่นะครับจุดแจกน้ำนะที่ฉนวนกาซาเด็กปาเลสไตน์เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ต่อมาเรื่องข่าวโอ้อันนี้ต้องบอกเลยSCB ธนาคารเนาะ SCB 10X ใช่ไหมครับเขาบอกงี้โอ้อันนี้ผมไม่มีความรู้เท่าไหร่เลยแต่รู้ๆใครเป็นสมาร์ทโฟนกำลังเปิดตัว Galaxy Z ครับ Fold 7 นะครับซึ่งก็ถือว่าใครๆชอบก็มีนะแล้วก็ยังมี Watch 8ไหมซีรีส์เข้ามาด้วยใครเป็นสาวก Samsung ก็บอกนะครับสำหรับความปลอดภัยในทางไซเบอร์นะครับแฮกเกอร์นะครับเปิดวาล์วเขื่อนในนอร์เวย์นอร์เวย์มีปัญหาอีกแล้วครับนอร์เวย์เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่มีคุณภาพที่สุดในโลกมากกว่าสหรัฐอเมริกาเป็นพันเท่าถ้าใครอยากจะเจริญด้านประชาธิปไตยก็ไปดูที่นอร์เวย์นะแล้วก็มีกองทุนเรื่องของกองทุนพัฒนาต่างๆซึ่งเกิดจากการขายน้ำมันแก๊สธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นกองทุนในการพัฒนาชาวมอนอร์เวย์แล้วเขาไม่ต้องการจำนวนประชากรเยอะเขาไม่ต้องการการอพยพเป็นสัญชาติไม่เหมือนของเราที่เอาสัญชาติไปสวมให้กับชาวต่างด้าวชาวต่างเมืองจำนวนเป็นแสนจำนวนเป็นล้านในแต่ละปีแต่ละปีจนไม่รู้ประชาชนคนไทยไปเจอนี่มีบัตรประจำตัวประชาชนแต่พูดภาษาไทยไม่ได้นับเป็นล้านล้านคนทั่วประเทศ ตกใจไหมครับ แล้วคนเหล่านั้นอยู่บนชนชั้นนำเป็นแกนนำสำหรับธุรกิจด้วย แล้วก็มีเครือข่ายโรงงานต่างๆอันนี้เรียกว่าจีนศูนย์เหรียญไม่ได้นะครับ มันมากกว่านั้นนะฮะติดลบเลยนะครับ เราติดลบเลยนะครับเราเปิดโอกาสมาปั๊บนี่เราเขายุยงให้เราเล่นการเมืองยุยงให้นักศึกษาเด็กนักศึกษาสนใจการเมืองแต่เขาเอาต่างด้าวเท้าต่างเมืองมาสนใจบ้านเมืองเราครับ เรียบร้อยทรัพยากรทางธรรมชาติทรัพยากรต่างๆการงานต่างๆโรงงานต่างๆธุรกิจต่างๆเป็นของกัมพูชาเป็นของพม่าพม่านี่ครองอสังหาริมทรัพย์เยอะที่สุดในไทยถ้าเทียบกับชาวต่างชาติด้วยกันเอง ส่วนกัมพูชาถือครองธุรกิจตั้งแต่การเกษตรจนถึงอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป จีน อาจจะมีบ้างที่เราเห็นนะครับดังๆอย่างเช่นจีนเทาแต่ไม่ได้ขนาดเท่ากับกัมพูชากับพม่าแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ค่อยๆคิดครับเพราะว่ากัมพูชาก็พูดภาษาไทยคล่องก็เยอะนะ แล้วพม่าพูดภาษาไทยคล่องก็เยอะแต่ว่าชนชั้นนำส่วนใหญ่เขาจะพูดภาษาถิ่นของเขาคือภาษาพม่ากับภาษากัมพูชาน้อยคนที่เจรจาภาษาไทยได้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก กึ่งกึ่งล่ามกึ่งกึ่งคนที่เจรจาทางธุรกิจให้กับนายทุนของตนเอง เพราะฉะนั้นต้องคิดเอาเองครับว่าประเทศเรานี่มันมาถึงจุดต่ำสุดเพราะเราทะเลาะกันเองหรือเปล่าหรือเราขิงกันพรรคการเมืองกูชนะพรรคการเมืองกูมึงแพ้ แล้วสุดท้ายก็แพ้ด้วยกันทั้งคู่นะ แพ้กันแล้วแพ้กันอีกแพ้กันต่อนะเขาไม่ต้องมา เราไม่ต้องไปสูญเสียดินแดนให้เขานะครับเขามายึดดินแดนเราถึงบ้านเลยยังไม่เข้าใจอีกแหมจะพูดคำว่าแรงก็ไม่ได้มาดูข่าวกีฬากันดีกว่าครับไม่ได้มาดูข่าวกีฬาใช่มาดูข่าวกีฬากันก่อนครับฟุตบอลบุรีรัมย์ประกาศคว้าตัว เอลิสฟ้าสายฟ้านะครับเอลิสนี่คือใครผมก็ไม่ทราบนะเสริมแกร่งแนวรับแล้วก็ศิวรักษ์ประกาศแขวนสตั๊ดปิดฉากชีวิตคว้าแข้งกับบุรีรัมย์มาตลอด14ปีโอ้โห ส่วนกอล์ฟโปรจีนนะครับ โปรจีนอัธยาคว้ารองแชมป์กอล์ฟเอลิงยองแชมเปี้ยนชิพ 2025 วอลเลย์บอลครับได้ครบ8ทีมแล้วสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 รอบสุดท้ายใครชอบวอลเลย์บอลก็ไปดูนะครับส่วนผมเองบอกได้เลยว่าช่วงนี้ข่าวการเมืองมาต้องขอตัวช่วยนะครับอาจจะเสริมทับกัน แลกเปลี่ยนกันนะครับขอเรียนเชิญแอดมินน้องตะโก้พูดเรื่องการเมือง เป็นขวัญกำลังใจให้กับคนในห้องนิดนึงครับ สวัสดีครับ ครับ <laughs> เป็นข่าวอะไรครับ อ๋อ เกินได้ไหมข่าวอะไรครับ <chuckles> อ๋อคนชอบเชียร์เพื่อไทยอ่ะนะอืมดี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  อืม อืม ครับ อืม